ผมเข้ามาในห้อง พักนะฮะซึ่ง ห้องนี้ก็ผมเชื่อว่าเมื่อ 80-90 ปีที่แล้วเจ้าของบ้านอยู่ห้องนี้ครับ เป็นห้องชั้นล่างส่วนใหญ่เนี่ยผู้สูงอายุก็จะอยู่ชั้นล่างนะครับเพราะว่าบ้านไทยโบราณเนี่ยผู้สูงอายุ คุณตาคุณยายก็อยู่ชั้นล่างนะครับส่วนคุณลูกคุณหลานอยู่ข้างบนนะครับก็เป็นห้องง่ายๆครับไม่มีอะไรนะครับจริงๆแคบมากเลยตรงนี้ประมาณ3 เมตรกว่า แต่ว่าด้วยความฉลาด ของช่างไทยโบราณนะครับ ให้แสงนี่เข้ามาทั้งหมด3ทางนะครับ จากห้องเล็กๆกลายเป็นห้องกว้างทันทีครับห้องกว้างทันทีเลยมหัศจรรย์มากเลยนะครับแล้วก็ ใช้เป็นผ้าม่าน2ชั้นฮะชั้นนี้เป็นชั้นกรองแสง นะครับนี่คือกรองแสง นะทำให้แสงเนี่ย ไม่จ้าไปนักนะครับ แล้วก็ไม่น้อยไปนักนะแต่ถ้าต้องการความส่วนตัวจริงก็ปิดผ้าม่านเนี่ยนะครับ ประตูนะฮะ ประตูที่นี่ก็เป็นประตูไม้สักนะครับที่ บ้านทั้งหลังนี่เป็นโครงสร้างไม้นะครับ เป็นไม้สักทองนะครับทั้งหลัง นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไม้สักทองเนี่ยถ้าเราดูแลเขาดีๆนะครับอย่าว่าแต่87 ปีเลยครับ200 ปีก็อยู่ได้นะครับถ้าดูแลดีๆนะฮะอย่าให้เขาแห้งนะครับอย่าให้เขาชื้นจนเกินไปนะครับ แล้วเขาอยู่ท่านนานมากเลย บ้านโบราณเนี่ยเขาจะแยกห้องน้ำจากตัวบ้านนะครับเขาจะไม่ห้องน้ำอย่างไว้ตอนนี้นะครับเพราะเขาถือว่า ห้องน้ำที่เวทเนี่ยครับเป็นเรื่องที่ ไม่ค่อยถูกสู่สักนักเขาจะแยกนอกตัวบ้านนะครับแต่ปัจจุบันนี้เราอาจจะมีระบบ ห้องน้ำที่มีไฮจีนแล้วที่มีความสะอาดแล้วนะครับก็เพิ่มนี้เข้าไปนะครับ perfect เยี่ยมมากเลยครับ แล้วถ้าใครได้มีบุญได้อยู่บ้านหลังนี้นะครับจะมีอายุยืนมาก นะครับเพราะว่า ระบบการระบายอากาศยอดเยี่ยมนะครับแสงเหลือเฟือนะครับ อากาศถ่ายเทดีนะครับ ไม่ชื้นจนเกินไปไม่เป็นโรคภูมิแพ้นะครับ พวกเชื้อราแบคทีเรียทั้งหลายก็ไม่สามารถที่จะ แพร่พันธุ์ในนี้ได้และขยายพันธุ์ได้เพราะฉะนั้นบ้านนี้เป็นบ้านสุขภาพดีและเป็นบ้านประหยัดพลังงานกันพร้อมๆกัน เยี่ยมมาก ที่ผมชอบที่สุดของบ้านดินสออย่างคือการทำห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำเนี่ยเป็นการทำห้องน้ำบนพื้นไม้ครับ จริงๆพื้นไม้เนี่ยสามารถทำห้องน้ำได้นะครับถ้าเกิดช่างมีความเข้าใจพอนะครับมีการจะต้องมีการ เตรียมพื้นนิดหนึ่งนะครับ เนื่องจากห้องน้ำมีขนาดค่อนข้างจะเล็กนะครับ ไว้ในบริเวณ shower นะครับ อันนี้ก็ทำธุระหนักนะครับส่วนอ่างล้างมือล้างหน้าอยู่ข้างนอกนะครับ เป็นห้องน้ำที่ลงตัวที่สุดที่หนึ่งครับ เรามีหน้าต่างอยู่ตรงนี้ครับสามารถเปิดหน้าต่างได้เลยให้อากาศถ่ายเทได้เลยนะครับแสงเหลือเฟือนะครับ ก็ ผมว่าชีวิตเนี่ยก็แค่นี้ก็น่าจะพอแล้วถึงพร้อมแล้วนะครับ งามง่ายพอเพียงนะครับ ผม ไม่แปลกใจว่าทำไมบ้านดินสอจึงอยู่ได้มา 87 ปีแล้วเพราะความงามง่ายของบ้านดินสอครับ simplicity พอเพียงคือ sufficiency ถึงพร้อมครับเยี่ยมมาก ครับจากบริเวณนี้ขอขึ้นไปชั้น2นะเป็นบันไดไม้นะครับ โครงสร้างไม้มีความงามครับผมเป็นคนที่หลงรักโครงสร้างไม้นะครับในอังกฤษเนี่ย เขาจะให้ความสำคัญกับไม้มากจนทั้งบอกว่า touch wood เนี่ย touch wood แตะไม้นะครับไม้เป็นชีวิตครับเหมือนกับมนุษย์เราครับ เราไปตัดเข้ามานะฮะเอามาใช้งานนะครับ เห็นความงามของโครงสร้างสตัดนะครับหรือตรง นะฮะเห็นตรงเห็นโครงคร่าวนะฮะ2 นิ้ว 4บ้างนะครับนิ้วครึ่ง3บ้างนะฮะเนี่ยคือความละเอียดของช่างโบราณเห็นไหม ตามมุมก็มีการเล่นเซาะร่องหน่อย ซึ่งปัจจุบัน ไม่รู้ความละเอียดหายไปไหนหมดนะครับความละเอียดทางจิตใจนะครับ เข้ามาก็มีบันไดนะครับบันไดไม้นะครับ พื้นไม้ขัดมันนะครับ ลงผิวนะฮะลงเคลือบยูริเทน มีทางเชื่อมไปส่วนอีกด้านหลังนะครับ เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปชมอีกห้องหนึ่งห้องนี้ก็มีความสวยไม่แพ้กันนะครับตามไปเลยครับ ครับนี่ผมเข้ามาอีกห้องนึงครับจริงๆห้องนี้เนี่ยก็คือ ห้องพักของ คนไทยสมัยโบราณเนี่ยห้องแค่นี้ครับ2 เมตร คูณ3 เมตรนะครับ สะท้อนเห็นวิถีชีวิตที่งามง่ายพอเพียงนะครับ อะไรควรใช้ก็ควรใช้อะไรไม่ควรใช้ก็ไม่ต้องใช้นะครับ ก็เมื่อห้องต้องการแค่นี้ก็ใช้แค่นี้พอนะเนี่ยนะครับสวยงามมาก ผมว่าจริงๆชีวิตบางครั้งนะฮะผมก็เยี่ยมบ้านมาเยอะหลายๆหลังนะฮะในระยะเวลา10 กว่าปีที่ผ่านมาผมเยี่ยมบ้านมาเป็นพันๆหลังแล้ว ผมเริ่มถามตัวเองว่า จำเป็นหรือเปล่าที่เราต้องมีห้องที่ใหญ่โตมโหฬารแล้วก็เป็นภาระนะครับดูแลรักษาก็ยากจะต้องมีคนรับใช้ต้องมีอะไรต่างๆทำไมเราไม่กลับไปสู่สิ่งที่บรรพบุรุษเขาสอนเรานะครับ ปู่ย่าตายายสอนเรานะครับ เนี่ยแค่นี้ครับพอละนะครับแม้แต่พระเจ้าอยู่หัวก็สอนเรานะฮะเรื่องความพอเพียงฮะ บ้านดินสอก็ถือว่าเป็นบ้านที่พอเพียงจริงๆเลยนะครับประหยัด นะครับสวยงามนะครบถ้วนทุกมิติครับที่ก็มีแค่นี้ครับพอละ มีตู้เสื้อผ้าพร้อมอะไรพร้อม และสิ่งหนึ่งที่บ้านดินสอนะครับ ได้ทิ้งเอาไว้นะฮะแล้วก็เป็นมีผลกระทบ ในเชิงบวกอย่างมากเลยนะครับพอหลังจากที่ย่านนี้เมื่อก่อนเป็นย่านที่อยู่ในขั้นเสื่อมโทรมนะฮะ แล้วอยู่ดีก็มีคนคนหนึ่งนะฮะลุกขึ้นมาปรับปรุงบ้านอายุ 87 ปี แล้วก็แสดงให้เขาเห็นว่าโอเคเราสามารถที่มีชีวิตต่อได้นะเราสามารถที่จะ ให้ชีวิตใหม่เขาเรียกกระบวนการ revitalization นะครับเป็นกระบวนการ rethink คิดอีกครั้งหนึ่ง นะ reuse recycle revitalization ผลคืออะไรครับ ใน work นี้นะครับซึ่งแต่เดิมเนี่ยเป็นบ้านสไตล์ colonial gingerbread เนี่ยครับซึ่งเหมือนกับว่าเป็นบ้านของพวกข้าราชการเนี่ยครับ ที่เก่าๆก็เริ่มถูกปรับปรุงใหม่เห็นไหมชีวิตใหม่ก็ได้เกิดขึ้นเริ่มมีการซ่อมบ้านเก่าๆอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่าดินสอได้แสดงเห็นว่า ซ่อมเถอะนะครับเขาจะให้เราแล้วจะให้เราอีกเยอะเลยนะครับให้ทั้ง ความรู้ให้ทั้งวิถีชุมชนที่ไม่ถูกทำลายไปนะครับเห็นกำลังซ่อมอยู่นะครับ ห้องนี้ก็สวยมากนะครับเป็นห้องนอนขนาดเล็กอีกห้องหนึ่ง สังเกตดูครับบ้านเรือนไทยโบราณเนี่ยครับจะไม่ห้องมันจะไม่ใหญ่นักนะครับ อาจจะว่าถูกกำหนดด้วยความกว้างของเสานะครับถูกกำหนดด้วย ความแข็งแรงวัสดุนะครับเพราะเป็นตรงไม้นะครับเพราะฉะนั้นวัสดุเองเนี่ย จะเป็นตัวกำหนดระยะสแปนเสาเพราะฉะนั้นบ้านทรงไทยจะไม่กว้างมากครับมาเต็มที่ก็ 4-5 เมตร เสน่ห์ของบ้านทรงไทยครับบ้านเรือนไทยโบราณเนี่ยคือความโล่งโปร่งสบายนะครับ แสงเข้าได้ทุกที่ทุกทางเลยห้องนี้ก็แสงเหลือเฟือเลยนะครับ ตรงนี้ก็เป็น เตียงแล้วก็เป็นที่นั่งอ่านหนังสือนะครับแล้วก็ข้างหน้าผมนี่ก็เป็นห้องน้ำ สมบูรณ์ถึงพร้อมจริงๆผมว่าสำหรับห้องนอนนะครับขนาดนี้กำลังสวยเลยแล้วดูแลรักษาง่ายมากนะครับแล้วโล่งโปร่งสบายมากนะครับ ผมเริ่มถามตัวเองว่า จำเป็นไหมครับที่เราต้องมีบ้านหลังใหญ่ๆนะครับแต่ว่าไม่ได้ให้สาระอะไรกับตัวเองเลยนะครับบ้านดินสอเนี่ยอายุ 87 ปีครับ อยู่ที่ตรอกศิลป์ถนนดินสอ นะครับก็เลยเป็นที่มาของคำว่าบ้านดินสอนะครับแต่จริงๆแล้วคำว่าดินสอเนี่ยคือแต่เดิมในอดีตเมื่อเป็นร้อยๆปีที่แล้วนะครับบริเวณนี้ทำดินสอพองครับ บ้านหลังนี้เนี่ย จะว่าไปแล้วนะครับมีคุณูปการต่อ ประเทศเรามากเลยนะครับเพราะว่า เมื่อมีการปรับเปลี่ยนบ้านหลังนี้ให้เป็นบูติคโฮสเทลนะครับ บ้านหลังนี้ได้ช่วยชีวิต บ้านในสไตล์โคโลเนียลนับสิบนับร้อยหลังไม่ให้ถูกรื้อทิ้งไปครับเพราะว่าเขาเห็นแล้วว่า เขาสามารถที่จะเรียนรู้อยู่ร่วม กับ paradigm ที่ shift ไป paradigm shift คืออะไรครับคือวิถีชีวิตที่เปลี่ยนแปลงไป ในทางทฤษฎีเขาเรียกว่าเป็น heritage นะครับคือมรดกทางวัฒนธรรม นะครับมีทั้ง tangible คือจับต้องได้และ intangible ที่จับต้องไม่ได้นะครับเอาไว้โอกาสหน้านะถ้าผมเจอบ้านสวยๆอีกนะครับผมจะพาท่านผู้ชมชมอีกครับวันนี้ก็เต็มอิ่มครับสุดยอดจริงครับบ้านดินสอ